สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว Thainews ครับ ไปดูเรื่องราวนี้ครับ เป็นสองสามีภรรยานะครับ ที่เขาเนี่ยทำคลิปใช้ชีวิตเป็นชนบทครับ ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยมีแฟนมาติดตามถึง ยี่สิบ ล้านนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องลวงโลกครับ ทั้งพ่อแม่เพื่อนบ้านที่อยู่ในคลิปเนี่ยปลอมหมดเลยครับเนี่ยครับ เป็นหนุ่มชาวจีนครับ เขาทำคลิปใช้ชีวิตชนบทครับ อวดวิถี slow life ให้แฟนๆได้ติดตามนะครับ ปรากฏว่ามีคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามเขาเนี่ยถึง ยี่สิบ ล้านนะครับ ก่อนสุดท้ายโป๊ะแตกครับที่แท้เป็นเรื่องที่ลวงโลกครับ ทั้งพ่อแม่เพื่อนบ้านเนี่ยปลอมกันหมดเลยครับ โดยไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ คอนเทนต์คลิปวิดีโอแนวการใช้ชีวิตในชนบท ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างมากในประเทศจีนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากอิทธิพลของหลีจูชี่ครับ เป็นยูทูบเบอร์สาวจีนผู้โด่งดังนะครับ ทำให้มีหลายคนเนี่ยตามรอยทำคลิปวิดีโอแนวนี้กันเป็นจำนวนมากเลยครับ หนึ่งในนั้นคือหนุ่มผู้ใช้ชื่อว่าเสี่ยวชุนหัวครับของหนิวอ้ายฟางนะครับจากมณฑลหูหนานครับ ตามรายงานของเว็บไซต์ Apple Daily นะครับเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ มีการเปิดเผยว่าเขาเนี่ยได้ทำคลิปการใช้ชีวิตเป็นชาวไร่ครับ อาศัยอยู่ในชนบทกับภรรยาของเขาแล้วก็ครอบครัว คลิปของเขาเนี่ยจะโชว์วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายสไตล์ชาวบ้านชาวบ้านครับ จนมีแฟนนะครับเข้ามาติดตามมากถึง ยี่สิบ ล้านครับ เนื่องจากว่าชื่นชอบในการทำคลิปออกมาในแนววิถี slow life ชาวบ้านเรียบง่ายแบบนี้ของเขานะครับ ปรากฏว่าเมื่อเร็วๆนี้ครับเสี่ยวชุนหัวเนี่ยตกเป็นประเด็นที่มีการวิจารณ์อย่างมากในสังคมออนไลน์ของชาวจีนเขานะครับ ภายหลังจากมีการเปิดเผยความจริงสุดช็อกของแฟนคลับออกมาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยในคลิปที่เห็นทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่การแสดงครับ แม้กระทั่งพ่อแม่และเพื่อนบ้านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นของปลอม โอ้โหได้ได้ว่าแฟนๆที่ติดตาม ยี่สิบ ล้านคนเนี่ยก็น่าจะช็อกพอสมควรที่ชื่นชอบในตัวของสองสามีภรรยานี้เนี่ยนะครับเสี่ยวชุนหัวและก็หนิวอ้ายฟางนะครับเป็นที่รู้จักในนามคู่รักชนบทครับ พวกเขาเนี่ยแชร์คลิปบันทึกประจำวันแล้วก็อาหารชนบท แฟนๆที่ติดตามเขาเนี่ยจะทราบว่าทั้งสองเนี่ยเป็นคู่ที่แต่งงานแล้วก็ทำงานหนักเพื่อดูแลบ้านและครอบครัวครับ มีเพื่อนบ้านสูงอายุในหมู่บ้านธรรมดาธรรมดา แม้จะดูเหมือนว่าคลิปวิดีโอของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยครับ แต่เพราะว่าความเรียบง่ายทำให้หลายคนเนี่ยชอบเข้าไปดูแบบเพลินๆ เพียงปีเดียวเท่านั้นครับก็มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าทึ่งเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยคลิปที่พวกเขาทำเนี่ยยังเผยให้เห็นนะครับว่าทั้งสองเนี่ยเป็นคู่ที่มีฐานะยากจน มีการสร้างบ้านอิฐสร้างบ้านอิฐนะครับด้วยตัวเอง มีโรงเลี้ยงวัว เลี้ยงหมู อีกทั้งยังเคยนำสินค้าครับ เช่นมีดมาขายผ่านทางไลฟ์สด แม้ว่าจะมีคนวิจารณ์ว่ามีดเนี่ยไม่ดี คุณภาพแย่ แต่พวกเขาก็สามารถขายได้มากถึง สอง ล้านหยวนเลยครับ หรือว่าประมาณราวๆสิบล้านบาทนะครับ แล้วก็รวมรายได้จากการทำคลิปของพวกเขาตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเงินมากถึง ยี่สิบหก ล้านหยวน หรือราว หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาทด้วยกัน โห เยอะมากนะครับ ถือว่าการทำคลิปของสองสามีภรรยานี้เนี่ยประสบความสำเร็จ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ปลอมนะครับเป็นการแสดงก็ตาม จากข้อมูลที่ถูกนำมาเปิดเผยความจริงเนี่ยมีการระบุนะครับว่าคู่รักทั้งสองเนี่ยไม่ใช่ชาวไร่ชาวนาครับและชื่อของพวกเขาเนี่ยก็ปลอมชื่อจริงของเสี่ยวชุนหัวคือจางสุยเป็นเจ้าของบริษัทที่มีทุนจดทะเบียน ห้าหมื่น หยวนนะครับหรือว่าราวๆนะครับ สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท และชื่อจริงของหลิวอ้ายฟางคือหลิวอ้ายฟางครับทั้งยังมีการเผยภาพของทั้งสองเนี่ยสวมชุดดูดีมากครับใส่สร้อยคอทองคำด้วยครับส่วนพ่อแม่และเพื่อนบ้านที่ปรากฏในคลิปเป็นนักแสดงรับเชิญมาครับ หรือเรียกได้ว่าที่แท้พวกเขาคือทีมถ่ายทำภาพยนตร์นั่นเองนี่นะครับเรียกได้ว่าสร้างความช็อกพอสมควรสำหรับแฟนๆที่เข้าไปติดตาม ภายหลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปในสังคมออนไลน์นะครับก็สร้างความไม่พอใจและก็ผิดหวังให้กับแฟนๆเป็นอย่างยิ่งต่างพากันเลิกติดตามผู้ใช้โซเชียลส่วนใหญ่เนี่ยแสดงความคิดเห็นไปในทำนองว่าผิดหวังสุดๆครับเพื่อที่จะโด่งดังเนี่ยทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งโกหกคนดูครับแทบทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือการแสดงทุกวันนี้เนี่ยไม่รู้แล้วว่าสิ่งไหนคือเรื่องจริงสิ่งไหนคือเรื่องหลอกลวง นี่ครับโอ้โหเรียกได้ว่า เป็นเรื่องราวที่โซเชียลสังคมโซเชียลของจีนครับกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ